เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ ฮัลโหลอ้าว น้องแคนเป่าแคนผิดทาง อ่ะทางนี้ลูก อ้าว โอ้โหแคนน้อยโชว์เป่าแคน
พ่อบอกให้
เอาให้พ่อเป่าเหรออ่ะพ่อเป่าน้องแคนเต้น เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ อ่าน้องแคนเป่า
พ่อเป่า
น้องแคนเป่า
พ่อเป่า
อ่ะชอบเป็นหมอลำเหรออ๋อชอบเป็นหางเครื่อง โอ้ยหมอลำจะมาชนหมอแคน เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตึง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  อ่าหมอแคนเหนื่อยแล้ว อ่ะหมอลำเป่าแคน
พ่อเป่า
โอ้ยพ่อเป่า อ้าวหนึ่งสองสาม เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตึงตึงตึงสวัสดีครับบ๊ายบาย
น้ำไม่เป่า
บ๊ายบาย
ไม่เป่า พ่อเป่า พ่อเป่า
อ่ะน้องแคนเป่าก่อนหนึ่งสองสามก่อนแล้วพ่อจะเป่า อ่ะเปลี่ยนกันอ่ะน้องแคนเป่าแคน หนึ่งสองสาม
พ่อเป่า
โอ้ยหมอลำคณะนี้นี่ จ้างสิบเล่นร้อย
เสียงร้อย
จ้างสิบเล่นร้อยเลย ไหว ไหว ไหวหมอลำฝ่ายชาย หมอลำฝ่ายชาย โง่ หมอลำฝ่ายชาย
พ่อเป่า
ครับพ่อเป่าอ่ะหนึ่งสองสาม โอ้คณะแคนน้อย จ้างสิบบาทเล่นร้อยบาท
ร้อยบาท
พอแล้วหมอแคนเหนื่อยบายบายสวัสดีครับบายบายเร็ว